มาตัวเล็กพร้อมแล้ว
ห้องยี่สิบสองรหัสหนึ่ง
ฮะ
ยี่สิบสองรหัสหนึ่ง
ยี่สิบสอง
ใช่
อะไรคือยี่สิบสอง
รหัสห้องยี่สิบสองรหัสหนึ่ง
ห้องยี่สิบสองล็อกอะ รหัสอะไรอะ
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง
หนึ่งตัวเดียว
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะ
เฮ้ยไปไหนเนี่ยมาสอนเล่นก่อน หนึ่งตัวเดียว เย่เข้ามาแล้ว ไงต่อ เย่บ้านี่ใช่ไหมตัวเล็กอะ สักหน่อยไหมล่ะ สวัสดีครับเราอยู่กันในเกมอะไรไม่รู้ครับสำหรับนี้ Toy War เกมนานนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองเล่นกัน
อ่ะกดเลย
มา รอนานแล้วเล่นสองคนเหรอ
อืม
มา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  มาเจอกันหน่อย
ฝึกให้
เรดี้เลยเปล่า
จะเล่นยังไง
มา
จะแข่งกันเหรอ
ไม้อ่อน
เดี๋ยว
มามามายายบ้า
เล่นมีด มีดหรือปืน
ฮะ
มีดหรือปืน
ปืนปืนเลย
เล่นไม่เป็นอ่ะ
มาเลยมาเลย ตัวตัว
<laughs> อืม
อะไรวิดวิวไงต่อ
เดี๋ยวก่อนกดไว้นั่นแหละ
เฮ้ย ไม่อ่อยนะ
คะ
ไม่อ่อยนะ
ไม่อ่อยอะไรคะ
ก็ไม่อ่อยไงเอาจริงไง
อ่อย
เราเล็กเจอแน่
เหรอ ตกข้างล่างตายนะ
ตกอะไรอ่ะ
ตกแมปอะ
ตกตรงไหนอ่ะ
ก็พี่ลองเดินลงออกมาดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะโกงอ่ะ
เอ้าโกงอะไรก็เนี่ยโดนตกข้างล่าง
ได้ไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เลื่อนเอา
เดี๋ยวก่อน เล็กอยู่ไหน
อยู่คนละฝั่งกับพี่อะ
เฮ้ยมีคอมด้วยเฮ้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 ยโอ้โหโกงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเล็ก เล็กเฮ้ย
มีปืนไม่เป็น <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยโกงอ่ะโอ้
อะไรคะ
เอาใหม่เลย
เล่นปืนมันมันเล่นปืนมันต้องสลับไว แล้วปืนก็ต้องแรง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยโกงว่ะ
โกงอะไร
เฮ้ย
พี่ก็เลื่อนอัน
ทำไมนัดเดียวตายล่ะ
เล็งหัวไง
อ๋อตัวเล็กทำไงจริงโดนหัวล่ะ
ก็เล็งไงคะเล็งยิงหัวไง
ฮะ เล็งยังไง
ก็เล็งยิงพี่ก็กดคลิกขวา
มันเล็งไม่ได้อ่ะ
ไม่หมายถึงตะไนอ่ะตะไนอ่ะเล็ง
สไนไหนวะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ย เฮ้ย ก็บอกแล้วไงกำลังชักปืนอยู่แน่
อ๋อจ้า <laughs> ก็บอกอยากเล่นเองก็บอกไอ้ฝึกก่อน
โอ้โกงโกงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยโอ้โหใครจะไปเล็งโดน
ก็อย่างนั้นแหละมันก็ต้องไวก็บอกแล้ว
โอ้โห เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน
อะไร
อ่าตอนนี้
ก็อย่างนี้แหละถึงก็แบบนี้แหละถึงบอกแล้วไงว่าชอบเล่นไอ้นี่ไงชอบเล่น
เปลี่ยน เอามีดเอามีดเอามีด
มีด
เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาแล้ว
<laughs>
<laughs> ถือว่าตานี้ซ้อมซ้อมมาจริงเปลี่ยน
จ้า
เปลี่ยนเป็น มีดกันดีกว่า
เป็น
เปลี่ยนมีดกันดีกว่า
เอ
เฮ้ยเล็งยังไงให้โดนวะ
ก็เล็งแล้วพี่ก็เลื่อนเมาส์เล็งเฮ้ยมีหลักฐาน
เล็งยังไงให้โดนไม่เห็นเล็งโดนเลย
โอ้โห
โกงว่ะใช้โปรปะเนี่ย
โปบ้า <laughs> คนอื่นเก่งกว่านี้อีก
โอ้ยอมเล่นเล่นใหม่ เอาเล่นมีดได้ปะ
ได้
มามาตอนนี้ไม่ถนัดแล้วอ่อยอ่อยให้ฮะตาแรก
เหรอ
อ่อยให้มาเล่นมีดกันดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยอยากเล่นมีด
งั้นก็เล่นมีดมา
พาไปเล่นมีดหน่อย
มาเก็บปืน
เฮ้ยไหนอะเล่นใหม่ไม่ได้เหรอ
โอ้ปัว ปัว
อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวอะเดี๋ยว
อ๋อจะบอกว่า
เฮ้ย
บอกว่าคลิกคลิกซ้ายตีไม่ตาย มันจะแค่สะกิดอะ
เอาแล้ว ต้องคลิกอะไรอ่ะ
คลิกขวา แต่ว่าดาบพี่มันแต่ว่าดาบพี่มันโคตรของโคตรกากตีต้องต้องตีสองทีอะถึงตายคลิกขวาสองทีอะ
โอ้โห ขอตีทิ้งเนี่ย
คือ
ขอตีทิ้งเนี่ย
อ่ะโอ๊ยอันนี้หยกจะตายแล้ว
ขอตีทีเดียว เย้ชนะแล้วเว้ย ชนะแล้ว
ดูด้วยสิบเอ็ดหนึ่ง
ชนะแล้วเว้ยชนะแล้วเว้ยเอ้ยเราชนะแล้ว ถือถือว่าชนะเนี่ยไม่โดนด้วยไม่โดนด้วยตีหัวแตกเลย
<laughs>
ตานึกเอา เออ เอาเดเอาเดเอาเด เล็ก ยอมแพ้
นะ
จะแพ้ทำไงอะ
อะไร ยอมก็กดออกจากห้องไม่ต้องออกหรอก นั่นแหละตกแมป <laughs> อะไร
เฮ้ย ทำไงทำไงถึงมีดาบอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้อันนี้มันสุ่มแคปซูลได้
ฮะ
นี้ดาบนี้แคปซูลได้ ไม่ไม่ยังไม่ยิง นี่ไงดาบนี้มันแคปซูลได้ เนี่ยเวลาเรายิงอ่ะมันจะมีแคปซูลขึ้นเนี่ย
เฮ้ย
เลิศไปเลยฆ่าตัวเองตายเนี่ยเวลาเรายิงใช่ป่ะเออ มายิงยิง
ลายิงอะไรอะ
ยิงยิงยิง
โอ้โห
เลือดเหลือสาม
ขอขอดาบบ้างดิ ขอดาบบ้างดิ
ฮะ
ขอดาบบ้างดิ
ซื้อลองซื้อซื้อได้ร้านค้าแล้วแล้วเอาเองพี่
โอ้โหเสียตังค์อะดิ
ตังในเกมไงพี่ซื้อของถาวรเลยมันมีดาบให้เลือกอยู่อะสามอัน
เราจะเอามาจากไหนล่ะ
ลงแรงหมดเลยนะ
เราจะเอาตังค์ในเกมจากไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เขาให้มาสามหมื่นอยู่แล้ว
ไหนพาออกไปซื้อบ้าง
พี่กดออกห้อง
ไปเล่น ออกไงวะ
เอซี
เล่น เล่นดาบกันดีกว่า เดี๋ยว
ค่ะ
ซื้อไงอ่ะสอนซื้อหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ อ่ะกดร้านค้า
ร้านค้าตรงไหนอ่ะ
ข้างล่าง
ล่าง
มันจะมีแคปซูลร้านค้าแค่ห้องเก็บของแล้วก็กลับ
อ๋อ
อ่ะ
แล้วอาวุธ
อาวุธเสร็จแล้วพี่ตรง item ทั้งหมดพี่เปลี่ยนเป็นของ point อ่ะ
ไอเทมทั้งหมดเป็น point ตรงไหนวะ
อือฮึ มันมันพี่เห็นอาวุธใช่ไหมตรงตรงเมนูมันน่ะแหละมันจะมี item ทั้งหมดแล้วเออเปลี่ยนเป็น point
เห็นละเห็นละ เรา เราเลือก
นั่นแหละมีดอ่ะเห็นมีดป่ะ
เห็นแต่เลื่อย
ฮะ
เห็นแต่เลื่อย
มันจะมีใบโคมันจะมีใบ clover สีเขียวมีค้อนมีเลื่อยมีประแจ
อ๋อใช่ค่ะแล้ว
แล้วพี่เลือกซื้ออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งพี่อยากเล่นอะไรอ่ะ
อยากเล่นมีด
มันเท่ากันหมด เนี่ยเนี่ยมีหมดเลยเลือกเอา
มีดอะไรมันเป็นเป็นปืนอ่ะ
เขาไอ้นี่ดี มันเป็นปืนได้ยังไงเราอืม
อ๋อนี่ไง มาลีเนี่ยเหรอ shotgun
เมลีเอออะไรนั่นน่ะเออ
อ๋อ โอเคเลือกแล้ว
อ่าพี่ซื้ออันไหน
เลื่อย
พอพี่กดกดซื้อใช่ไหม
กด
พี่กด
อ่ะกดซื้อ
unlimited อ่ะ มันจะมีหนึ่งวันกับถาวรอ่ะ
อ่า ถาวรเลยนะ
นั่นแหละแล้วก็กดแล้วก็กดซื้อใช่
โอเค เรียบร้อย
อ่าเสร็จแล้วก็เข้าห้องเก็บของ
ลองเก็บของ โอเค
แล้วมันจะมีให้กดบวกอะบวกแบตอะบวกได้อะ
บวก บวก
มันให้บวกดิมัน
ไหนวะ บวก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยุดใช้
เห็นมันจะมีแบตข้างล่างวะ
ผนึก ไป ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮีย เฮียเฮียเฮีย คลิกขวาปะใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผนึกปะ
ไม่ใช่ผลึกผนึกคือไอ้ข้างบนข้างบนผนึกอะเห็นปะ
เสื้อผ้า เฮ้ย ฮะ
ข้างบนผนึกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนผนึก
ใช่
ข้างบนผนึก ข้างบนผนึก ค่ะ
กดยัง
เออ กดแล้ว
แบบผนึกขึ้นมา
ขึ้น
เออแล้วพอเสร็จแล้วใช่ปะมันจะมีให้กดเนี่ย กดบวกอะบวก
กดบวก อ่ะ
อืมหรือว่าเออเครื่องเก่าหรืออะไรไปเนี่ยพอกดเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กด
บวกไม่ได้อ่ะ
บวก confirm อะเพราะเราไม่มีแบตเนี่ยแบตเตอรี่มันจะอยู่กับคำว่า use อะ
เขาไม่หยุด
อืมไม่รู้ดิ
ไหนอ่ะ คนโง่เลย <laughs>
โอ้อะไรตอนแรกๆก็งี้แหละตรงตรงที่เป็นรูปแบตอะที่เขียนรูปแบตตรงเนี้ย
ต้องออกไปก่อนใช่ป่ะ
คำว่า ไม่ต้องออกเห็นคำว่าขาย item มา ใกล้ๆผนึกอะ
เห็นเห็นกดเลยใช่ป่ะ
นั่นแหละแล้วเออแล้วคำว่า use เราเห็นไหมข้างๆกันเลยอะ
เฮ้ย
เออแล้วข้างล่างแล้วข้างล่าง use มันจะมีศูนย์ทับทับทับพันใช่ไหม
อ๋อ เฮ้ มันกดไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องกด use เห็นไหมข้างล่างข้างล่างคำว่า use จะมีศูนย์ทับพัน
เห็น
แล้วมันจะเขียนแล้วมันจะเป็นรูปแบตอะเห็นไหม นั่นแหละ พอพอมันพอมันแบบขึ้นแบตมาแล้วเราก็กดไอ้นี่บวกได้
อ๋อ
แล้วพอเต็ม
ต้องต้อง ต้องรอเต็มใช่ป่ะ
ไม่ต้องเต็มก็ได้แบบให้มันมีอะ
ทำไงถึงมีอ่ะ
แต่แรกๆก็ไปเล่นก็เล่นธรรมดาเนี่ยแหละมันก็จะไปเรื่อยๆเก็บ
เฮ้ยตัวเล็ก
เก็บไปเรื่อย
ได้ไอเทมของขวัญมารับยังไงอ่ะ
ๆของขวัญอะไรอะ อ๋อของขวัญอันนี้มันอันนั้นมันบวกเลือดไม่ต้องใช้
นี่ไง เฮ้ยอยากใช้อ่ะ
มันมีดาบเออมันมีดาบไปใช้อยู่พี่กด รับของขวัญ บวกเลือดไม่ดีไม่ดีไม่เอาไม่บวกโดนด่านะ
ใครด่า
ทุในเกมอ่ะส่วนมากมันจะใช้วิ่งไม่ไม่บวกเลือดกันอ่ะเพราะบวกเลือดจะตีครั้งเดียวไม่ตายไง
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นขี้โกงก็มันบวกเลือดไงตีครั้งเดียวไม่ตาย
เฮ้ยตัวเล็กพาเล่นกับคนเยอะมั้งดิอยากอยากเล่นอ่ะ
แน่ใจ
<laughs> เล่นคนเยอะๆในใจมาสักตาก่อนนอน
แน่ใจ โอเคป่ะ
มา
ห้องแปด
ห้องแปดออกเลยนะ
พี่ อ่ากดออกกดกลับอ่ะกด
ห้องแปด ห้องแปด ห้องแปด
มันเป็นระเบิดนะเล่นเป็นปะเนี่ย
ไม่รู้ เล่นก่อนมาตัวเล็กอยู่ ห้องในกันดี ยังอยู่ด้วย
พี่บวกสี่สิบว่ะทำไง ตีได้อยู่ละมั้ง
บอกไม่ได้ว่าไอออน เล็กอยู่อยู่ทีมด้วยอ่ะทำไงอ่ะ
พี่ก็กดมาตรงบูอ่ะ
ไหนวะอ๋อ อยู่ทีมนี้เว้ย
พี่เปลี่ยนเป็นซิดดี้หรืออะไรก็ได้ปะเพราะว่าอันนี้มันบวกสี่สิบ
เปลี่ยนยังไงอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนมันจะมีคำว่าเปลี่ยนตัวละครอะเลือกตัวละครอะ
อ๋อ ใครคือซินดี้
ซินดี้ก็คือตัวผู้หญิงอะ
มีทั้งสามตัว
ผู้หญิงที่สวยที่สุดเลย
เอาเอาไอ้หุ่นยนต์ได้ป่ะข้างหลังอะ
หุ่นยนต์ข้างหลังไหนอะ
ไซบอร์กอะ
พี่ ไซไซมอนอะไรเนี่ยนะ
เออ
พี่ซื้อได้ปะล่ะเอ้ยพี่มีนี่หรอ
เออไม่มีว่ะ
เลือดมันร้อยสะสองสองพันสามสิบไม่ได้
ไม่ได้สักคนตัวเล็กมันบอกว่าต้องซื้ออ่ะอ๋อได้คนนี้เหรอหัวแดงเหรออ๋อเลือกไป มาได้แล้ว
เออคนนี้ก็ได้แล้วพี่ก็ใส่เนี่ยพี่มีอาวุธยัง
เฮ้ย ดูไง
อาวุธไอเนี่ยอะไรวะ
ว้าว
พี่กดตรงเก็บไอเนี่ย
เฮ้ยไหน
อะไรอะห้องเก็บของใช่
ช่องเก็บของ เราดูไงว่ามีไม่มี
แล้วมันมีอาวุธมันมีมีดอะเห็นไหมมีมีดไหม ที่เป็นมีดดวงเดือนอะไรอะไม่มีหรอมีให้ดิตอนซ้อมเสร็จอะ
ไม่มี ไม่มีมีแต่ไอเนี่ย
กล่องของขวัญอะ
มีแต่ที่ขุดอะไรไม่รู้เนี่ยบ้าบอคอแตก
พี่ลองกดตรงของขวัญก่อนแล้วกด item มีปะ
ไม่มีไม่มีละกดใช้ไปละ
ถ้าอ้อกดใช้ไปแล้วก็เออก็ พี่พี่ลองกดเข้าตัวใหม่ดิตัวกระป๋องใหม่อะแล้วพี่ก็กดที่มันเป็นไอ้นี่ออกมา กดออกจากดาบอะกดกดยังไงวะบอกไม่ถูกอะ กดเข้าห้องเก็บของก่อน
อ่า
อ่า เดี๋ยวแล้วเห็นว่าข้างๆอะพี่กดออกมา ข้างๆพี่เป็นเป็นเป็นดาบอะไร พี่ใช้ดาบอะไรอยู่ตอนเนี้ย
เลื่อย
เออนั่นแหละพี่กดพี่กดออกมา
ฮะ
กดออกมากดเลื่อยออกมา
กดไง
ก็กดตรงตัวไอ้นี้แหละกด กดเลยอะกด
ยุด
ไม่ต้องยูทกด พี่พี่เลื่อนไปตรงไอ้นี้ใช่ไหมรูปเลื่อยอะที่มันเออแล้วพี่ก็กดคลิกสองทีออกมา
อ๋อ
เสร็จแล้วพี่ก็เปลี่ยนตัวละครไปที่ทิงเกิล
เปลี่ยนตัวละคร
ใช่ตัวที่พี่จะเล่นเมื่อกี้
มานี่เบบี
แล้วพี่ก็เอาดาบแล้วพี่ก็เอาดาบใส่ไปแค่นั้นแหละ
โอเคเรียบร้อยมา
โอเคมาฝั่งนี้
มาเว้ยยังไงวะ กลับยังไง
มาฝั่งนี้
มา ได้แล้ว
มาฝั่งนี้
อะ
มามาเลส
มา
กด
บอกมันได้ไหมว่าว่าเก่งสุดอะพิมพ์บอกตรงไหนอะ
บอกใคร
บอกบอกบอกว่าเก่งอะ เก่งเว้ย
ใครเก่ง
บอกว่านี่เก่งไง
โอ้ย
เฮ้ยทำไมทีมเราเยอะกว่า
ยังไม่เข้าอีกเหรอ
ฮะ
ผ่านละ
ยัง โหลด
โหลดแมปโหลดแมป
ครึ่งหลอดแล้ว มาแล้ว เอ้ย
วันนี้ มานี่
เฮ้ย ไหนวะ
เห็นศัตรูป่ะคลิกซ้ายเอ้ยขวา ต้องเล่นเป็น step นะ
เล่นเล่นยังไงอะ หลบอยู่ข้างหลังได้ปะไม่ไม่สู้ได้ไหม เฮ้ยยอมยอมเฮ้ยยอมแพ้ เฮ้ยยอมแพ้ <laughs> มาดินะจริงมาดิ มาดิโดอ่อน
อะไร
อ่อนว่ะ
<laughs>
อ่อนว่ะ มันได้ตีเลยตายแล้ว
ก็แบบนี้ จ้ะ
อ่อนมากเลย
ใครตีใครตีอืมก็แบบ <laughs> ไม่ช่วยเลย
ฮะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ย เฮ้ยโดดไงอ่ะ
โดดตรงนี้
อ๋อ นี่เองเดี๋ยวตั้งหลักก่อน เอ้ยเอ้ย ไม่ขึ้นละช่างแม่งมัน
ขึ้นข้างบนนี้ก็ได้เนี่ย
ฮะไปด้วย
ตายละ
มาแล้ว เฮ้ย จริงมาดิมาดิ มาดิ ดู เอ้ยเอ้ย
ตายเลย
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย เฮ้ยไง
เอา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 ฟันอีกทีนึงเออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ฟันมันฟันเออ
<laughs> อะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ฟันมันไง
พี่ดู step เขาเล่นดิดู step
<laughs> ไหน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  อันนี้นะจะดู เดี๋ยวเราจะโชว์สเต็ป
step เอือตาย
เนี่ยสเต็ป
เออ step เนี่ยแหละเขาเล่นต้องเล่น step ถ้าไปตีมั่วๆอย่างนั้นก็ตายอย่างเดียวอะค่ะ
ยังไงอะสเต็ปไงอะอ๋อเราจังหวะอย่างเงี้ยเหรอ
อืมก็ต้องรอจังหวะ เนี่ย
นี่อ่อนนี่ว่า นี่นี่นี่ ชนะเห็นเปล่าถ้าไม่มีนี่ไม่ชนะหรอก มาจริงแล้วรอด้วย ตามใครมาเนี่ยตัวเล็กอยู่ไหน
พี่กด G
กดจี
กด G G เออทิ้งระเบิด
เฮ้ย
มา
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรระเบิดไง
ตัวเล็กไม่ตายเหรอ
ตายบ้าเลยโห
อ๋อไม่ตัวเล็กไม่ตายโดนระเบิดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ระวัง
เฮ้ย เฮ้ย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 อย่าด้วย
มานี่มานี่มานี่ถอยมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ถอยถอยมา
ถอยอยู่เนี่ย
ถอยมาสิ
ถอยอยู่เนี่ยอยู่ไหนตัวเล็ก
ไป ไป
เฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเลิศจ้า
เฮ้ยฆ่าได้อะ
เออแจ่มมาก
เฮ้ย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 ใครวะ
โยก ดูชื่อดิเพื่อนกันจะขึ้นสีเขียว
ไม่รู้อะ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด เป็นไงใครตั้งหนึ่งตัวเห็นเปล่าเฮ้ยนายนายเราฆ่าได้ตัวนึงอะ ฆ่าได้ตัวนึงอะโหดเปล่าโหดเปล่า
มานี่
เป็นไงเป็นไง อย่าให้เจอนะอย่าให้เจอนะ เมื่อกี้ฆ่าตัวนึงละ บอกแล้วอย่าให้เอาจริงเฮ้ยโดนมั้ง
ล้างล้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ
ล้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะโดนทีนึง
เอ้ยฟาดฟาดคลิกซ้ายคลิกซ้ายสะกิดสะกิด
เอ้ยโอ้ตัวเล็กอะ
เอ้าก็มันโดนพี่ตีแต่มันไม่ตายอ่ะ
ใช่
ใช่ปะอืมนั่นแหละ
มันเกือบตายอะไรต้องอีกทีนึงไง
อืมเพราะดาบพี่กาก
ใช่เมื่อกี้คลิกขวาแล้วเหอะ
ก็นั่นแหละก็มันก็กากไงดาบกากก็
เฮ้ยมันอยู่ที่ฝีมือ
ตีไม่ตาย
เมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาดไปเมื่อกี้มือลื่น
อืมจ้ะ
เอาจริงละ เฮ้ยอะไรอะระเบิด มันทำอะไรอะ
วางระเบิด วางระเบิดไงโอ้ ดาบนี้มันมีขี้โกงแบบมันมันไม่ขี้โกงมันยาวอ่ะบางทีดาบที่มันสั้นเนี่ยเชิงเทียนเนี่ยยาว
เหรอ
อืม
อ๋อ
ดาบที่ขี้โกงในเกมก็จะมีเชิงเทียน
อ๋อ มันมีดาบ
เอ่อโอเบิร์ต
อ๋อ
แล้วก็ดาบใหม่มาระยะมันพันกว่า
เฮ้ยตัวเล็กใครวางระเบิดใส่อะใส่ตูดอะเฮ้ยระเบิดติดตูด
ลืม
เฮ้ยรอด้วยตัวเล็กอยู่ไหนวะ
ดี
รอด้วยไป
ดี
ตีไหม
กดดีทิ้งระเบิด หรือจะวาง ตามมา
ตีไงวะ
ดีดี ดี กดดีกด
<laughs>
ตามมา
มา เฮ้ยอย่านะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรลูเฮ้ย ถอยก่อนตั้งหลักก่อน เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้ โอ้โห เฮ้ยสนุกอ่ะ สนุกดีเหมือนกันเนี่ย
จบ
เล่นกีตาร์ถึงถึงจะจบ game over อะ
พี่ดูข้างบนดิ คือมันเก้าตา
ตรงไหนอะ
เก้าครั้งใช่ปะแล้วมันจะมีฝั่งเห็นว่าสีแดงกับไอ้สีดำๆอ่ะสีดำไอ้ไอ้ฝั่งหนึ่งคือคือฝั่งนั้น
อ่า
เราที่เราได้เจ็ดคือฝั่งเราถ้าเกิดเราได้ถ้าเกิดเราได้ครบเก้าปุ๊บคือเราชนะเลย
อ๋อจัดไป
จ้ะ
นี่ซ้ำซ้ำดู
เฮ้ย
ไม่ไม่สนไม่สน
ออก ตายเลย
เอ้ย
ระวังดูหลังกดดูหลังกดตรงลูกกิ้งอ่ะ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โห
ระวังครับ <laughs> จะกระจี้ไหมคะ
เพื่อนเพื่อนสู้เขา สู้เขา สู้เขา อ่อน
จ้า เอา แหมดูตัวเองดูตัวเอง
แม้ ไม่มีไม่มีนี่
<laughs> อะไร เดี๋ยว
ทีไรแพ้ทีเลยต้องเอาจริงซะละ มาเฮ้ยเพื่อนเราจริงนะ
จ้ะ
ตัวเล็กไหนไปด้วยกลัว
อะไรอ่ะ
กลัวเฮ้ยไปด้วย เล็กที่ไหนอะอ๋อนี่ไง โอ้ไม่ เออได้แค่นี้เหรอ
ทำได้แค่นี้น่ะเหรอ
ไอออนมาลงมา
ไอ้หอยระวัง
ไปแล้วอยู่แล้ว ลาก่อน <laughs> เพื่อนอยู่ไหน
สู้ดิ ดูสีเขียวอะดูมองบนมองล่างมองให้ดีนะซ้ายขวา
กลัว กลัว
กดลูกกิ้งอะคลิกตรงลูกกิ้งแบบไม่ต้องเลื่อนนะกดคลิกระวัง
รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยมาดิ มาดิ อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเล่นกับพี่ ไม่อยากเตะพี่
หาหลอด <laughs> คลิกขวาดิอย่าคลิกซ้าย
เฮ้ย
มา
มาดิ
ขวา
มาดิ
มันจะถอยขนาดนั้นนะ <laughs> อย่าถอยดิเอ้ย
อะ
ถอยขนาดนั้นนะเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละหันหลังหันหลัง
นี่เป็นไงเล่า
มากเราไปต่อไปต่อ
เป็นไงเล่า ไอออน
เก็บระเบิด ไปเก็บระเบิด
เก็บทำไมอะ
อ้าวอ้าวเหลือคนเดียว <laughs> ตีมันตีมัน
เป็นไงเป็นไง
เออนั่นแหละวิ่งไปวิ่งไปข้างหน้า
โอ้เก่งว่ะ เก่งว่ะ
นั่นแหละนั่นแหละฆ่าฆ่ามัน
เก่งว่ะ ว้าว โอ้ เป็นไงวะรัฐเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเฮ้ยเขาจะตามทันแล้ว เราต้องเอาจริงนะไปเพื่อนเราไปเป็นฝูงเลย จัดไปจัดไป
วางระเบิดกด E นะ
วางทำไมอ่ะ
เอามันจะได้ชนะไง
เหรอ
เข้าไปในบ้านเลย
นี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครวะใครวะ เล็กตายยัง
ยัง
เล็กตรงนี้มีกันอยู่สองคนอ่ะ
พี่วิ่งมาพี่ มา
นี่เป็นไงล่ะ อย่าอย่าฝันมั่ว
ขอโทษ
เฮ้ยเมื่อกี้ฆ่าได้ตัวนึงอะตัวเล็ก
เออนั่นแหละนั่นแหละ เออโอ้ยเกือบชนะอยู่แล้วไอ้บ้าเอ้ย
อืม ทำไมอ่อนกันน่ะ
อ่อนอะไรดูพี่พี่ดิคนอื่นเขาฆ่าเป็นสิบ
เฮ้ยฆ่า นี่ก็ฆ่า สามตัวนะ
ครับ
เฮ้ยใครอะเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า ตัวเล็กวิ่งไวๆกดไง
ไม่มีก็นั่นแหละวิ่งแล้ว
เฮ้ยยอมยอมเพื่อนล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยล้อเล่นเฮ้ย แมวแมว
ข้าจะปลดปล่อยเจ้าเอง
เอ้ย เนี่ยเรามาดูตัวเล็กกันฮะ ดูดูตัวเล็ก ดูครับ ดูความคล่องตัวครับ ข้างหลังข้างหลัง โอ้เขาเล่นกันอย่างนี้นี่เอง ตายตาย
อ้าว
นี่คือความหวังเดียวของเราฮะ <laughs> สองสอง ไอ้ยะไอ้ยะ นี่โหโดนดักสอง
<laughs>
<laughs> อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ นะครับสองหนึ่งครับ
โอ้ยวับวับ
สองหนึ่งเป็นไงหนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งโหชนะ
สวยค่ะ
<laughs> เก่งมาก เนี่ยได้ได้ได้ผมเป็นผู้ผู้ฝึกสอนนะ <laughs>
เหรอ
เนี่ยตัวเล็กเฮ้ยใครวางระเบิดติดอีกแล้วอ่ะ
ก็กดกด G พี่วิ่งมาเลย
ไอ้ใครวะ อย่ามาตีข้างหลังดิ หลอนนะ จริงเปล่า
มีเขาเอง
เอ๊ะจริงขึ้นมาดิ ขึ้นดิ เดี๋ยวไอออนเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะตัวเล็ก
ก็โดนหลังก็บอกแล้วให้ดูดี
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ นี่ครับ มาดูตัวเล็กเล่นดีกว่า จะชนะแล้ว เรียบร้อย
อ๋ออีเป็นคนหล่อ
เฮ้ย
เนาะ
สองสอง
เลิศ แพ้แน่ๆเลยว่ะ
เฮ้ย ต้องชนะดิ มันตีกันเองทำไมอ่ะ
โอ้
ตีกันเองทำไม
อ้าวตีได้ไม่ตายหรอก เลิศชนะ
ชนะ เรียบร้อย
ที่สามสวยมากค่ะ
แหม่
สกอร์เลิศอะ
ดูดู ดูเราฮะ
ไทย
ทำได้เท่าไหร่ครับ ดูตรงไหนอ่ะ ระดับเจ็ดเป็นไงฮะ จาก
ห้าห้าสี่ห้าสี่ตายแปด
จาก สุดยอด เก่งมาก ช่วยเหลือหนึ่งเป็นไงล่ะ
โอ้
ช่วยเหลือหนึ่งอ่ะ ตัวเล็กดู ไม่มีใครทำได้ มีทำได้อยู่คนเดียว
อืม
ภูมิใจมากเลย
จ้ะ
บ๊ายบาย
เออจริงๆพี่ไม่ต้องซื้อก็ได้ว่ะยกซื้อ